เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 10,970 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับมาทราบก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป เท่ากับปัจจุบันเนี่ยประมาณ 24 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และถ้ามีการจ่ายมากกว่า 180 เดือนนะครับ หรือตีเป็นปีก็10มากกว่า 15 ปี ก็จะได้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเอง เพราะนั้นเดี๋ยวไปคำนวณกันนะว่าวิธีคิดเป็นอย่างไรนะครับ เงิน 10,970 บาทนะครับ เป็นการสมมุติตัวเลขว่าถ้า 60 เดือนสุดท้ายของคุณนะครับ ตัวเลข 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยของคุณ 10,970 บาท ถ้าส่งประกันสังคม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาเป็นระยะเวลา 35 ปี จะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับส่งมา 35 ปีจำนวน 10,970 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน วิธีการหาส่วนเกินก็เอาจำนวนปีลบนะครับ 15 ปี เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 50% 50% ของ 10,970 บาทนะครับ เท่ากับ 5,485 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับส่งประกันสังคมมา 30 ปีนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 10,970 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ 15 นะครับ เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,970 บาทนะครับ เท่ากับ 4,662 บาทเป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีนะครับ จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,970 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ 10 นะครับ เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 10,970 บาทนะครับ เท่ากับ 3,840 บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,970 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 10,970 บาทนะครับเท่ากับ 3,017 บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,970 บาทนะครับ 20% เดิม 20% นะครับก็คูณได้เลยนะ 20% ของ 10,970 บาทก็เท่ากับ 2,194 บาทนั่นเองนะครับเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตเราก็สามารถที่จะคิดคำนวณนะครับตัวเงินบำนาญของคุณได้นะครับง่ายๆคือ 1 ต้องรู้ก่อนว่านะครับจำนวนปีที่คุณส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับโดยเริ่มต้นนะครับ เงิน เริ่มต้นการสะสมมา 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับก็ลองเอาจำนวนปีลบดูนะครับว่าคุณ ส่งเงินสมทบประมาณกี่ปีแล้วแล้วก็หา 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาจาก การเอา ฐานเงินสมทบ 60 เดือนนะครับสุดท้ายก่อนความเป็นผู้เป็นตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับและหารด้วย 60 นะครับก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ นะ 10,970 บาทเนี่ยนะครับจะได้ตามตารางนี้เลยนะครับก็ลองดูนะลองเทียบเคียงดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ